เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ กระดูกดังกล่าวมีค่าเป็นอย่างมากเราควรจะทำการเก็บเกี่ยวพวกมันเอาไว้ซะเย่เทียนที่ทำการเก็บเกี่ยวกระดูกเหล่านี้เอาเข้าไปไว้ในช่องมิติภายในร่างกายของเขาหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้มองหาเศษกระดูกอื่นๆและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างช้าๆเย่เทียนก็ทำการเก็บเกี่ยวกระดูกเหล่านี้ทีละชิ้นและเพียงแค่เศษกระดูกเหล่านี้เพียงแค่อย่างดีถ้าหากเขาทำการขายมันภายในอนาคตมันจะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นทรัพยากรอันมีค่ามากมายและแม้แต่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งข้างก็ต่างก็ต้องการกระดูกเหล่านี้อย่างแน่นอนแต่สิ่งเดียวที่เทียนเสียใจตอนนี้ก็คือพลังงานในขอบเขตนิรันดร์ที่มีอยู่ในกระดูกดังกล่าวนั้นบางเบามากเกินไปซึ่งมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับนิ้วนิรันดร์ของเย่เทียนแต่ก็แน่นอนว่าสาเหตุหลักมันก็มาจากพลังงานของแขนดังกล่าวได้ถูกใช้ไปเพื่อทำการบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำเหล่านี้นี่เองซึ่งแขนข้างหนึ่งนั้นสามารถบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำออกมาจำนวนได้ไม่ถ้วนเพียงแค่นี้มันก็สามารถทำให้อาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นตะวันมารู้สึกอิจฉาอย่างยิ่งแล้วดังนั้นจากที่เห็นจะเห็นได้ว่าเจ้าของนิ้วนิรันดร์นั้นมีระดับที่ได้กว่าเจ้าของแขนนี้ไปอย่างมากไม่นานจากนั้นเย่เทียนก็ทำการรวบรวมกระดูกทั้งหมดที่มาจากแขนดังกล่าวแต่โดยไม่คาดคิดพลังงานที่น่ารังเกียจก็ได้ปรากฏขึ้นและแม่น้ำหมอกสีดำก็เริ่มทำการขับไล่แมลงหมอกสีดำที่มีอยู่จำนวนไปทั่วและแม้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนจะแข็งแกร่งไปอย่างมากแต่มันก็ไม่สามารถที่จะต้านทานการปฏิเสธของแม่น้ำหมอกสีดำได้แต่ถ้าหากจะพูดกันตามตรงแล้วก็มันไม่ใช่การปฏิเสธของแม่น้ำหมอกสีดำแต่มันนั้นเป็นพื้นที่แยกพิเศษที่แม่น้ำหมอกสีดำตั้งอยู่มันนั้นได้ทำการปฏิเสธคนภายนอกจะเห็นจะชัดว่าทะเลที่ดำบันนั้นมีความพิเศษไปอย่างมากไม่เช่นนั้นแขนของผู้ตนแนวเขตนิรันดร์คงจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะกลายเป็นแม่น้ำหมอกสีดำได้ซึ่งความแข็งแกร่งและความคิดกระเพาะของเย่เทียนนั้นยังคงอยู่ห่างไกลจากความสามารถในการสอดรู้สอดเห็นความลับที่แท้จริงของทะเลที่ดำบันได้หลังจากที่เย่เทียนได้ถูกขับไล่ออกมาแม่น้ำหมอกสีดำก็ได้หายไปและจำนวนของแมลงหมอกสีดำก็ได้มีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากนั้นพวกมันก็ได้ทำการกระจายตัวกันออกไปและความเข้มข้นของแมลงหมอกสีดำที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็เริ่มที่จะบางเบาลงเรื่อยๆและเมื่อเวลาผ่านไปทะเลที่ดำบันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักณห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าเย่เทียนได้ใช้ทรัพยากรที่รับมาจากทะเลที่ดำบันเพื่อไปถึงระดับเกียงกาในขอบเขตอนันต์ขั้นที่หกได้และเตรียมพร้อมที่จะทำการโจมตีขอบเขตระดับอนันต์ขั้นที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็หยิบสมบัติชิ้นหนึ่งออกมาดอกไม้นิรันดร์หัวใจสีม่วงสมบัติชิ้นนี้จะสามารถช่วยให้เขารวงผ่านขอบเขตระดับอนันต์ขั้นที่หกไปสู่ขอบเขตอนันต์ขั้นที่เจ็ดได้อย่างง่ายดาย และเมื่อไรก็ตามที่เขาสามารถยกระดับผ่านได้สำเร็จด้วยร่างกายนิรันดร์แห่งจุดจบที่อยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบบวกกับทักษะนิรันดร์อีกหลายอย่างมันก็ยังพอแรงที่พลังต่อสู้ของเย่เทียนแต่เทียบได้กับอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นแม้มันจะเป็นระดับเริ่มต้นก็ตามและถ้าหากเขาใช้นิรันดร์มันก็ยังพอแรงที่เขาจะสามารถเอาชนะมหาอำนาจแนวเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นที่อยู่ในระดับเริ่มต้นได้เย่เทียนได้ทำการกินกินดอกไม้นิรันดร์หัวใจสีม่วงและเริ่มทำการปรับแต่งพลังงานของมันในทันทีเพื่อที่จะโจมตีขอบเขตอนันต์ขั้นที่เจ็ดและใช้เวลาเพียงไม่นานมากนักสำหรับเย่เทียนเขาก็สามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตอนันต์ขั้นที่เจ็ดได้สำเร็จซึ่งการยกระดับจากเขตอนันต์ขั้นที่หกไปสู่ขอบเขตอนันต์ขั้นที่เจ็ดนั้นมันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดังนั้นความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมาจึงมีระดับสูงไปอย่างมากและในเวลานี้เย่เทียนสามารถชนะตัวตนก่อนหน้านี้ได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นเพียงไม่นานมันก็ได้มีข่าวดีจากเผ่ามนุษย์เพราะเผ่ามนุษย์นั้นสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตระดับนั้นขึ้นมาได้อีกคนและคนที่สามารถประสบความสำเร็จในการยกระดับครั้งนี้ก็ยังเป็นครอบครัวของเย่เทียนซึ่งก็คือเซียวจูภรรยาของเย่เทียนนั่นเองต้องขอบคุณการพยายามอย่างหนักของเย่เทียนที่ทำให้เซียวจูนั้นกลายเป็นคนที่มีจิตวิญญาณระดับสูงและสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตอนันต์ได้สำเร็จและเมื่อมาถึงตอนนี้เผ่ามนุษย์ก็มีสิ่งมีชีวิตบรรดาทั้งหมดสี่คนแล้วและยิ่งไปกว่านั้นจำนวนแนวเขตผู้จงโคพันที่อยู่ในระดับหนึ่งของเผ่ามนุษย์ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งทุกอย่างกำลังดำเนินการไปด้วยดีและในวันนี้มันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นในทะเลดิดัมบานซึ่งมันทำให้เย่เทียนนั้นเต็มไปด้วยความสดใสและความตกตะลึงณทะเลดิดัมบานมันก็เป็นอย่างเช่นเคยเย่เทียนก็ยังคงตามหาทรัพยากรภายในทะเลดิดัมบานดูเพราะท้ายที่สุดแล้วทรัพยากรของทะเลดิดัมบานนั้นก็มีการกำเนิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นจึงมีทรัพยากรบางส่วนที่มักจะได้กำเนิดขึ้นมาแต่ในโบราณนี้ความว่างเปล่าของทะเลต้นกำเนิดก็ได้เกิดรูสองรูขึ้นมาและมันก็มีสองมือโผล่ออกมาจากมือดังกล่าวมือข้างหนึ่งนั้นห่อหุ้มไปด้วยเกล็ดซึ่งมันไม่ได้เหมือนมือของมนุษย์และในขณะเดียวกันมืออีกข้างหนึ่งนั้นเหมือนกับมือของมนุษย์มันนั้นเป็นสีขาวเหมือนกับเด็กเจ้าวัยแต่มันกลับเต็มไปด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมือทั้งสองข้างนี้ทำการจับกุมแมลงหมอกสีดำจำนวนมากแต่แมลงหมอกสีดำเหล่านี้ก็พยายามที่จะกัดกร่อนมือสองข้างนี้เช่นกันแต่มันก็พบว่ามันไม่สามารถที่จะกัดกร่อนมือทั้งสองข้างนี้ได้เลยมือทั้งสองข้างดังกล่าวได้ทำการจับกุมแมลงหมอกสีดำจำนวนมากได้อย่างง่ายดายในคราวเดียวและพวกมันก็ทำการจับกุมครั้งแล้วครั้งเล่าและผ่านไปเพียงไม่นานมันก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาพอได้แล้วแค่แมลงหมอกสีดำเหล่านี้ก็ถือว่าเพียงพอมากแล้วอย่าได้จับพวกมันไปมากเกินไป เอาแบบนั้นก็ได้เขาน่าค่อยมาจับพวกมันกันอีกทันทีที่คำพูดตอนนี้จบลงมือที่แข็งแกร่งของทั้งสองคนก็ได้ออกจากทะเลดึกดำบรรพ์และรอยร้าวของมิติก็ได้หายไปเช่นกันซึ่งในระหว่างกระบวนการทั้งหมดเย่เทียนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวแม้แต่นิดเดียวและได้พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะห่อหุ้มตัวเองโดยใช้แมลงหมอกสีดำตัวอื่นเพื่อที่ตัวตนของเขานั้นไม่ได้ถูกค้นพบและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้หายใจออกมาด้วยความโล่งอกเพราะสิ่งมีชีวิตลึกลับทั้งสองตนนั้นได้หายไปแล้วพวกเขาทั้งสองคนควรจะเป็นขอบเขตนิรันดร์เย่เทียนได้พูดออกมาและจากการพูดคุยระหว่างทั้งสองที่ในขอบเขตนิรันดร์มันมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะรู้ถึงการมีอยู่ของแมลงหมอกสีดำดังกล่าวและดูเหมือนว่าพวกเขานั้นก็ต้องการแมลงหมอกสีดำด้วยเช่นกันและยังรู้เลยว่าพวกมันได้ถูกกักขังเอาไว้ในที่แห่งนี้ดังนั้นพวกเขาจะเดินทางเข้ามาเก็บเกี่ยวเป็นครั้งคราวแม่น้ำหมอกสีดำนั้นก็จะทำการฟักไข่ของแมลงหมอกสีดำตัวใหม่ออกมาตลอดเวลาซึ่งมันจะนำไปสู่ความจริงที่ว่าทำไมแมลงหมอกสีดำภายในทะเลดึกดำบรรพ์ถึงไม่ได้หายไปและจำนวนของพวกมันนั้นตกคงที่ไปอย่างมากและด้วยวิธีการดังกล่าวทะเลดึกดำบรรพ์แห่งนี้จะเป็นเพียงพื้นที่เก็บเกี่ยวสำหรับอาณาจักรนิรันดร์ในการบ่มเพาะแมลงหมอกสีดำเท่านั้นส่วนขอบเขตนิรันดร์ครึ่งข้ามและขอบเขตอนาคตอื่นต่างก็ไม่ต้องการที่จะเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้เพราะมันอันตรายเกินไปซึ่งเรื่องนี้มันน่าขันมากเกินไปจนถึงตอนนี้มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเย่เทียนที่จะจินตนาการว่าความจริงแล้วมันเป็นเช่นนี้นี่เองนอกจากนี้จะมีผู้ตนคนใดที่ร่วงรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวบ้างเย่เทียนรู้สึกว่าถ้าหากเขาสามารถรับรู้ได้ดังนั้นแม้แต่บรรชนที่สองของตำหนักเทพติดำบันก็อาจจะร่วงรู้เช่นกันแต่พวกเขาไม่ยอมพูดออกมากอรังบางแห่งนั้นสามารถให้กำเนิดอาณาจักรนิรันดร์ขึ้นมาได้แต่ผู้ตนอาณาจักรนิรันดร์นั้นไม่สามารถอยู่ในทะเลต้นกำเนิดได้ด้วยเหตุผลหลายประการแต่อาณาจักรนิรันดร์เหล่านี้จะสามารถปรากฏตัวขึ้นภายในทะเลต้นกำเนิดได้อย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นในตอนที่สิ่งมีชีวิตนิรันดร์กำเนิดที่กำเนิดขึ้นมามันก็มีอาณาจักรนิรันดร์ปรากฏขึ้นเช่นกันกล่าวอีกหนึ่งก็คือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับความลับในขอบเขตนิรันดร์นั่นเองดังนั้นโดยทั่วไปแล้วผู้ตนระบนั้นไม่มีทางที่จะล่วงรู้ได้และแม้แต่เย่เทียนเองก็ยังไม่รู้เช่นกันและเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะล่วงรู้ความลับดังกล่าวได้จากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ตามที่รากฐานการเพาะของเราไปถึงขอบเขตอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งขั้นบางทีมันอาจจะมีวิธีที่เราจะล่วงรู้ความลับดังกล่าวเย่เทียนได้คิดกับตัวเองและในเวลานี้ขอบเขตนิรันดร์ทั้งสองนั้นก็คงจะไม่เดินทางมาที่ทะเลดึกดำบรรพ์ในเวลาอันสั้นอย่างแน่นอนดังนั้นเย่เทียนจึงไม่จำเป็นแต่ต้องกังวลและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วและในวันนี้การประชุมภายใน ของตำหนักเทพเดดัมปานก็ได้จัดตั้งขึ้นมาอีกครั้งซึ่งการประชุมส่วนใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกับการแบ่งปันประสบการณ์ด้านข้อมูลและการต้อนรับสมาชิกภายในคนใหม่เนื่องจากในเหตุการณ์ทะเลเดือมบันในครั้งล่าสุดนั้นได้ทำให้ตำหนักเทพเดดัมปานสูญเสียสมาชิกภายในไปเป็นจำนวนมากดังนั้นพวกเขาจะต้องจัดหาสมาชิกภายในคนใหม่ณที่ประชุมใช้เวลาเพียงไม่นานวิธีการต้อนรับสมาชิกใหม่ก็ได้จบลงและผู้ตนทุกคนต่างก็ทำการพูดคุยกันแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็ทำการกล่าวถามคำถามออกมาทุกท่านก็ไม่รู้ว่ามีผู้ตนคนใดที่ล่วงรู้ถึงวิธีการการใช้งานที่แท้จริงของต้นไม้หาปการหรือไม่ข้ารู้เพียงว่าต้นไม้หาปการนั้นสามารถผลิตใบไม้ดีดำบรรออกมาได้แต่มันจะมีประโยชน์อย่างอื่นอยู่อีกหรือไม่บรรพชนจินซูได้จ้องมองไปที่เย่เทียนบรรพชนแห่งกลวิถีเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าคนพบกันมาอยู่ของต้นไม้ดีดำบรรมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ข้าแค่อยากรู้เกี่ยวกับมันและข้าเองก็ต้องการที่จะค้นหามันเย่เทียนได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มดังนั้นในเวลานี้บรรพชนจินซูจึงได้กล่าวคุณค่าที่แท้จริงของต้นไม้ดีดำบรรออกมาข้านั้นร่วงรู้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของต้นไม้ดีดำบรรบรรพชนจินซูได้กล่าวออกมาและหลังจากที่เขาพูดจบเย่เทียนได้ดับพนันคนอื่นก็ถูกคำพูดของบรรพชนจินซูดึงดูดพวกเขานั้นต่างรอคำอธิบายจากบรรพชนจินซูบรรพชนจินซูได้กล่าวออกมาว่าใบไม้ดีดำบรรนั้นสามารถนำผู้ตนเดินทางเข้าสู่ทะเลดีดำบรรได้แต่ในความเป็นจริงแล้วใบไม้ดิดำบรรนั้นถือกำเนิดมาจากต้นไม้ดิดำบรรและต้นไม้ดิดำบรรนั้นก็ถือกำเนิดมาจากทะเลดิดำบรรและส่วนที่ว่าทำไมใบไม้ดิดำบรรจึงสามารถนำเอามาจากทะเลดิดำบรรได้เพราะในตอนเริ่มต้นหากไม่ได้เป็นผู้ตนบันดาลที่สามารถนำมันออกมาได้นั้นและจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่แล้วต้นไม้ดิดำบรรบางต้นก็ได้ถูกค้นพบและหลังจากทำการต่อสู้แย่งชิงกันมาหลายครั้งตำหนักเทพดิดำบรรของพวกเราก็สามารถคว้าเอาต้นไม้ดิดำบรรมาได้ต้นหนึ่งซึ่งประโยชน์ของมันนั้นสามารถครอบแน่นกลายเป็นอวตารพิเศษซึ่งมันมีประโยชน์แม้แต่สำหรับอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งค่ากล่าวก็คือถ้าหากได้รับหัวใจของต้นไม้ดิดำบรรมามันก็จะสามารถครอบแน่นกลายเป็นอวตารพิเศษที่ในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นได้ซึ่งหัวใจต้นไม้ดิดำบรรนั้นจะอยู่ภายในร่างกายของอวตารพิเศษและแม้ว่าอวตารพิเศษดังกล่าวจะตกตาแต่หลังจากที่ใจได้คาบังตามันก็จะสามารถครอบแน่นขึ้นมาได้อีกครั้งดังนั้นสำหรับอาณาจักรนิรันดร์ครึ่งค่าหรือระดับบันดาลนั้นความสามารถของอวตารพิเศษที่ได้มาจากหัวใจต้นไม้ดิดำบรรมันจึงมีค่าไปอย่างมากแต่เท่าที่ข้ารู้มาหัวใจต้นไม้ดิดำบรรนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์กับขอบเขตนิรันดร์แม้แต่น้อยไม่เช่นนั้นต้นไม้ดิดำบรรก็คงจะถูกแย่งชิงไปโดยขอบเขตนิรันดร์มานานแล้วและมันก็คงไม่หลงเหลือให้กับพวกเราพ่อแม่หน้าต่างขึ้นมาอย่างนั้นเลยเย่เทียนตกใจไปอย่างมากความสามารถดังกล่าวนั้นสว่างไปอย่างมากสำหรับสิ่งที่บรรดาคนใดที่ไม่ได้มีความสามารถในการสร้างอวตารนี่มันเป็นสมบัติล้ำค่าไปอย่างมาก และแม้ว่าเย่เทียนนั้นจะมีร่างกายขาดลอกอยู่แล้วและแม้ว่าเขานั้นจะไม่ต้องการหัวใจต้นไม้เดรัมปานแต่ครอบครัวของเย่เทียนนั้นต้องการมาจากแน่นอนเพราะพวกเขานั้นไม่ได้มีความสามารถในการสร้างอวตารดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าเสี่ยงที่จะออกไปในโลกภายนอกจากหุนหันพลันแล่นไม่เช่นนั้นถ้าหากพวกเขาตกตายจากไม่ตั้งใจพวกเขาเองก็คงจะตกตายจริงๆแต่ถ้าหากพวกเขามีหัวใจต้นไม้เดรัมปานพวกเขาจะสามารถครอบแน่อวตารขึ้นมาได้และพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวอะไรและเมื่อทราบถึงประโยชน์ดังกล่าวเย่เฉียนก็รู้สึกตื่นเต้นภายในใจแต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกมาหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้เงียบไปจากนั้นผู้ตนทุกคนก็ทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันและอัมบาชนที่สองนั้นก็ได้ประกาศเวลาในการเปิดดินแดนสมบัติขึ้นมาซึ่งมูลค่าของดินแดนสมบัติดังกล่าวนั้นไม่ได้สูงมากนักมันเหมาะสมสำหรับผู้ตนระดับพลังขั้นที่เจ็ดหรือขั้นที่แปดเท่านั้นเดนเย่เทียนจึงไม่ได้สนใจดินแดนสมบัติดังกล่าวและเขาเองก็ไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมและหลังจากนั้นภายไม่นานการประชุมก็ได้จบลงและเราผู้ตนก็ได้จากไปทีละคนและเมื่อสมาชิกภายในจากไปทั้งหมดแล้วบรรพชนทั้งสองก็ได้ทำการพูดคุยกันอีกครั้งทำไมจู่ๆบรรพชนผู้แก่สุดถึงได้กล่าวถามถึงต้นไม้ดึกดำบรรพ์พวกเจ้าคิดไหมว่าเขานั้นได้รับต้นไม้ดึกดำบรรพ์มาบรรพชนเฟิงกูได้กล่าวถามบรรพชนจิงเหอได้กล่าวออกมาว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะค้นพบต้นไม้ดึกดำบรรพ์ภายในทะเลดึกดำบรรพ์บางทีเขาอาจจะนำมันออกมาแต่ถ้าหากเป็นกรณีเช่นนี้บรรพชนจินเหอเจ้าอย่าได้คิดเรื่องดีบรรพชนแห่งกฎวิธีนั้นมีความสามารถในการสร้างอวตารขึ้นมาและสำหรับศักยภาพของเขานั้นมันชัดเจนไปอย่างมากและจะมีความหวังที่เขาจะเหนือกว่าเรามากในอนาคตแม้ว่าเขาจะไม่สามารถไปถึงขอบเขตนิรันดร์ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นได้ด้วยพลังต่อสู้ของเขานั้นมันจะถูกเรียกว่าอยู่จงโคพันซึ่งบุคคลดังกล่าวนั้นพวกเราไม่สามารถเป็นศัตรูกับเขาได้หนึ่งในสิบสองเยาวชนเยาวชนต้นกำเนิดสีดำได้กล่าวเตือนฮ่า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 เยาวชนจินเหอได้หัวเราะออกมาถ้าไม่ดูแคลนข้าเกินไปอย่างนั้นเลยข้ามีฐานที่จะแย่งต้นไม้ดินปานมาจากเยาวชนแห่งกลวิธีอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีความสามารถในร่างบาตันดูแต่ด้วยระดับภายในปัจจุบันของข้ามันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่ข้าจะสามารถครอบแม่อวตารขึ้นมาได้และมันก็ไม่สามารถทำให้ข้าทำลายขอบเขตกระดำเพาะเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ได้แม้ว่าร่างอวตารนั้นจะทำให้ความสามารถในการชีวิตของข้าเพิ่มขึ้นก็ตามแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากนักสำหรับการบ่มเพาะต้นไม้ดึกดำบรรพ์นั้นได้ไปโจและแม้แต่ประเภทนิรันดร์ก็ยังดูแคลนสมบัติยิ่งดีแต่ถ้าหากมันเป็นสมบัติที่สามารถครอบแม่ได้วัตตาของอาจารย์นิรันดร์ขึ้นมาได้ข้าคงจะสนใจมันเช่นกันแต่แม้พวกเรานั้นจะไม่ได้สนใจแต่เราก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าผู้ตนในบรรดาคนอื่นนั้นหรืออาณาจักรนิรันดร์คนอื่นจะไม่ถูกล่อลวงเช่นกันบางทีพวกเขาอาจจะไม่ทำการขึ้นไปด้วยตัวเองแต่พวกเขาคงจะทำการให้ผู้ตนคนอื่นนั้นเป็นคนลงมือแม้ว่าบาชนผู้แข็งสุดนั้นจะสบรังไปอย่างมากแต่ดาบกระดำเพาะของเขานั้นยังต่างจนเกินไป และในท้ายที่สุดแล้วเขาเพิ่งจะยกระดับผู้สู่เป็นอนันต์ขั้นที่เจ็ดเท่านั้นดังนั้นในตอนนี้ขอบเขตพลังต่อสู้ของเขาก็คงจะสามารถที่ได้กับระดับอนันต์ขั้นเก้าและพวกเราจะทำการช่วยเหลือเขาหรือไม่ข้าคิดว่าเขาเป็นอันดันและขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นคนอื่นก็คงไม่พยายามที่จะสังหารบาชนแห่งกลวิธีแม้ว่าเขาจะทำการโจมตีก็ตามเพราะบาชนแห่งกลวิธีนั้นมีความสามารถในการสร้างอวตารขึ้นมาและไม่มีใครรู้ว่าตัวตนแท้จริงของนั้นอยู่ในที่แห่งใดแต่นั้นตัวตนของเขานั้นจึงไม่มีทางที่จะถูกสังหารเลยแต่บาชนแห่งกลวิธีนั้นจากการตรวจสอบของพวกเราเขานั้นเป็นผู้ตนที่ถือกำเนิดขึ้นมาในวิรังห้าเป็นความมืดและได้กลายเป็นโลกนิรันดร์แห่งใหม่ถ้าหากศัตรูทำการยึดครองวิรังห้าเป็นความมืดมันก็อาจจะสามารถคุกคามตัวตนของเขาได้และถ้าหากพวกเขาสามารถคุกคามบาชนแห่งกลวิถีได้บางทีบาชนแห่งกลวิถีอาจจะมอบต้นไม้เดิมบันให้กับพวกเขาใช่แล้วตราบใดที่มันไม่อันตรายถึงกับชีวิตพวกเราก็อย่าเข้าไปยุ่งเลยไม่เช่นนั้นตัวตนของพวกเราจะถูกกล่าวหาว่าไม่มีความเป็นกลางหลังจากที่เยาวชนทั้งสองทำการพูดคุยกันพวกเขานั้นก็รู้สึกว่าบรรพชนแห่งกลวิถีอาจจะไม่สามารถรักษาต้นไม้เดิมบันเอาไว้ได้แต่แน่นอนว่ายังมีอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือบรรพชนแห่งกลวิถีนั้นไม่ได้มีต้นไม้เดิมบันดูณปีระหับแห่งความมืดร่างขาดรอกของเย่เทียนเดินทางกลับมาในที่แห่งนี้ดูเหมือนว่ามันนั้นจะดึงดูดความสนใจของพวกเขาเพราะมันไม่มีทางเลือกการที่เย่เทียนทำคำถามดังกล่าวออกไปมันแปลกไปอย่างมากดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่มันจะดึงดูดความสนใจของผู้อื่นเพราะท้ายที่สุดแต่ผู้ตนบันดาลและขอบเขตนิรันดร์ถึงขั้นเหล่านั้นไม่ใช่คนโง่ซึ่งพวกเขาสามารถคาดเดาและจินตนาการถึงมันได้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ได้เกรงกลัวไม่เช่นนั้นเย่เทียนก็คงจะไม่ทำออกไปและด้วยความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเย่เทียนถ้าหากไม่ใช่อาณาจักรนิรันดร์ถึงขั้นที่สปรังเย่เทียนก็แทบจะไม่เกรงกลัวสิ่งใดและวิรหับแห่งความมืดนั้นก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองดูและเมื่อใดก็ตามที่การป้องกันของวิรหับแห่งความมืดหมดลงรากฐานการเพาะของเย่เทียนก็คงจะสามารถยกระดับกลายเป็นดาวขั้นที่แปดหรือแม้แต่ดาวขั้นที่เก้าได้อย่างแน่นอนซึ่งในเวลานั้นเขาจะไม่เกรงกลัวแม้แต่จากนิรันดร์ถึงขั้นดับลงสุดตอนนั้นเลยแต่ก็ตามที่ตั้งต่อไปศัตรูกับเย่เทียนมันจะเป็นหายนะสำหรับศัตรูไม่ใช่ตัวตนของเขาและในขณะเดียวกันณที่ในสักแห่งในทะเลต้นกำเนิดผู้ตนบันดาลหลายคนกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเย่เทียนและพวกเขาก็กำลังทำการวางแผนบางอย่างภายในห้องโถงอันมืดมิดสิ่งมีชีวิตระดับขั้นเก้าหกคนได้ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดตามข้อมูลที่เขาได้รับมาบรรพชนแห่งกลวิธีนั้นที่เป็นผู้ตนบันขั้นที่เจ็ดได้รับต้นไม้เดรันมาซึ่งต้นไม้เดรันนั้นไม่เพียงแต่จะมีไม้เดรันเท่านั้นแต่หัวใจของต้นไม้ดังกล่าวยังสามารถช่วยพวกเราทำการค้นได้อวตารขึ้นมาได้อีกด้วยแม้ว่าจะมีพวกเราคนเดียวเท่านั้นที่สามารถค้นได้อวตารขึ้นมาได้แต่มันก็ถือว่าเพียงพอแล้วและใบไม้เดรันก็พิเศษไปอย่างมากเราสามารถทำการขายมาในราคาที่สูงซึ่งมันเพียงพอแล้วสำหรับการแลกเปลี่ยนทรัพยากรที่จะสามารถช่วยพวกเราในการโจมตีของเยนนิรันดร์ขึ้นขั้นได้และหลังจากที่เราทำการค้นได้อวตารขึ้นมาได้แล้วพวกเราไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวผู้ใดในฮาเรต้นกำเนิดอีกต่อไป และกำลังของพวกเรานั้นก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่พอจะมาฝ่ายประชาชนแห่งกลวิธีนั้นมีความสามารถในการสร้างดาวต่างขึ้นมาเช่นกันดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่สามารถสังหารเขาได้และเป็นหับแห่งความมืดของเขานั้นก็ได้รับการปกป้องอยู่เราไม่สามารถเดินทางเข้าไปในที่แห่งนั้นได้แต่ประชาชนแห่งกลวิถีนั้นยังเด็กไปอย่างบ้าเขายังมีความรู้สึกต่อพันของเขาและครอบครัวของเขานั้นก็ยังอยู่ภายในเวลาแห่งความมืดถ้าหากพวกเราทำการเปลี่ยนตามพื้นที่ดังกล่าวเราก็จะสามารถคุกคามเขาได้และเมื่อไรก็ตามที่การป้องกันของเวลาแห่งความมืดตกลงเราก็จะทำลายเวลาแห่งความมืดให้สิ้นซากดังนั้นประชาชนแห่งกลวิถีจะต้องมอบต้นใบเดิมพันให้กับพวกเราอย่างแน่นอนถ้าอย่างนั้นเอาตามดีแต่ข้าจะไม่เดินทางไปตู้เพราะประชาชนแห่งกลวิถีนั้นสามารถจดจำข้าได้ดังนั้นข้าจะปล่อยหน้าที่นี้ให้กับพวกเจ้าหลังจากที่ผู้ตนดำรังคันเก้าทั้งหกคนได้ทำการพูดคุยกันเสร็จสิ้นพวกเขานั้นก็เตรียมการที่จะทำการเคลื่อนไหวในทันทีไม่เช่นนั้นหากพวกเขาทำการเคลื่อนไหวช้ากว่านี้พวกเขาก็อาจจะถูกผู้แข่งคนอื่นทำการแย่งชิงไปเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมมีศัตรูตัวใหม่โผล่มาอีกแล้วนะครับเย่เทียนจะจัดการกับพวกมันอย่างไรนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในตอนหน้าดีกว่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ